ดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มาสัมผัสกับไก่ป่านะครับ นี่นะครับ ไปแล้ว วันนี้ก็จะพามาดูวิถีธรรมชาติ ที่หลัง ป่า ข้างหลังเจ้าย่านะครับช่อฟ้า ก็จะมีไก่ป่านะครับนี่ครับ จะมีตัวผู้กับตัวเมียสองตัวครับ ตอนนี้ก็อดทน รอเพื่อจะ ได้ถ่าย ไก่ป่าให้กับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมที่ไม่เคยเห็นไก่ป่าธรรมชาตินะครับ นี่นะครับ นนนะครับเจ้าโต้งมันอายกล้องนะครับ มันไม่ยอมให้ถ่ายนะครับ นะครับ กำลังเดินหายเข้าไปในป่าแล้วครับ นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ เริ่มได้ยินเสียงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะตามเสียงไปดูเจ้าโต้งนะครับ นี่นะครับ เอฟ ซี เริ่มได้ยินเสียงแล้วนะครับ
เจ้าขอเปิดป่า เพื่อสัมผัส
นี่นะครับหลังจากที่เรา
ข้าพเจ้า
ไปดูไก่ป่ากันแล้ว
เปิดแล้วเจ้าค่ะ
เราก็จะมาติดตาม
หาเหมือนเจ้าป่าเจ้าเขาก็ดี
แม่ครู กันนะครับ
หนอก็ดีภูมิเจ้าที่หนอก็ดี องค์ยุคเทวาหนอก็ดี หากแต่ท่านได้ยินข้าพเจ้า พูดกล่าว หรือพูดจา หรือวาจา เมื่อท่านเข้าใจดีแล้ว ท่านรู้และดีแล้ว ท่านได้โปรด เปิดทิศเปิดทาง ให้แก่ข้าพเจ้าได้เถิดนะเจ้าค่ะ พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด หาทายะ ข้าพเจ้าขอเปิดป่านี้เพื่อสัมผัส สัมผัสนี้ข้าพเจ้าขอสัมผัสแต่ภูมิเจ้าที่เจ้าทางขอได้โปรดมาช่วยบอกกล่าวเล่าให้ผู้ฟังได้เถิดหนาเจ้าค่ะ ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นอย่างไรข้าพเจ้าเป็นผู้เกิดหลัง ไม่รู้มาก่อนสถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์เรื่องไร สถานที่แห่งนี้ มีความเยี่ยงไรสถานที่แห่งนี้เข้มขลังเยี่ยงไร ภูมิเจ้าป่าเจ้าเขา แม่ครูรู้แล้ว แม่ครูอยากทำให้ถูกต้องเพื่อความเจริญเจ้าค่ะ อันใดเล่าที่เจ้าบอกว่าความเจริญ ความเจริญของแม่ครูนั้น มันมีอยู่ในใจเจ้าค่ะ ซึ่งจะทำให้สถานที่แห่งนี้รุ่งเรือง จะทำให้สถานที่แห่งนี้ศักดิ์สิทธิ์เป็นที่มีคนมากราบไหว้และบูชาเจ้าค่ะ ทำไมเล่า เจ้าถึงได้บอกว่า จะมีที่จะมีคนจะมีมนุษย์ตนใดมากราบไหว้เล่า ในเมื่อสถานที่แห่งนี้ไม่มีอันใดมหัศจรรย์ยิ่ง ทำไมจะไม่มีเล่าเจ้าคะ มีสิเจ้าคะ สถานที่แห่งนี้ มีนางฟ้านางสวรรค์มา สถานที่แห่งนี้ มีนางตะเคียนผู้มีอิทธิฤทธิ์บอกโชคลาภแก่มวลมนุษย์ได้แม่นยำดีนักแลเจ้าค่ะ ทำไมเล่า เจ้าถึงอยากที่จะมาทำที่นี่ ก็ไม่รู้เยี่ยงไร ข้าพเจ้าถึงได้อยากมาทำที่นี่หนาเจ้าคะ พ่อปู่เจ้าขา พ่อภูมิเจ้าคะ เจ้าย่านางฟ้าเจ้าขา ช่วยบอกลูกด้วยเถิด เปิดปาก เปิดตาที่สาม เปิดความสำนึก เปิดความรู้สึก ให้ลูกได้รับยิน ให้ลูกได้รับฟัง เพื่อบอกต่อด้วยเถิดหนาเจ้าคะ อยากรู้เหลือเกิน เช่นเดียวกัน ลูกจำอดีตชาติไม่ได้ดอกเจ้าค่ะ แต่อยากรู้ว่าสถานที่ที่ลูกจะมาทำนี้ จะเจริญอย่างไรเล่า เมื่อข้าพเจ้าเป็นแค่มนุษย์ผู้เดียว ซึ่งไม่มีกำลังทรัพย์มากโข ที่จะแปลเป็นเงินทอง มาทำให้สถานที่แห่งนี้เป็นมยาศักดิ์สิทธิ์ ถ้าสถานที่แห่งนี้จะศักดิ์สิทธิ์จริง หรือตัวของลูกเองมีบุญเก่าจริง ก็ขอให้ภูมิเจ้าที่เจ้าทาง เปิดที่เปิดทาง บอกกล่าวสู่ตัวลูกด้วยเถิด สาธุเจ้าค่ะ โอมมามะมามาเมโสจงมาช่วยกันแล้ว เพิ่นหลีเสียงไว้ใต้โบสถ์ใต้โมมนั่น คือว่าปลากรอบนั่นบ่ให้ขุดย้านพ้อโพง โพงที่เจ้าว่าไว้เป็นโพงนาคดอกลูกเอ้ย ใต้บาดาลนั้นมีทรัพย์สมบัติมากหลาย อย่าได้โลภอย่าได้หลงไปขุดเอาเด้ออีหล่า เจ้านั่นสิตายดอกกับปองกันกันแล้ว จำได้บ่ล่ะที่พ่อเว้าไว้ให้รู้ตอง เจ้ารู้ดีปานใดจะให้จำให้ไว้ ข้อยสิบอกไว้เด้อล่ะเด้อ จำได้บ่ล่ะที่เพิ่นเว้าไว้นี่ให้ปอง อีพ่อข้อยเพิ่นเว้าไว้นี่จำไว้เด้อล่ะเด้อ จำให้ดีเด้อโตเจ้าข้อยสิบอกไว้ซะก่อน ฝั่งข้อยนั่นเป็นเมืองลับแล แม่ชีขาวล้วนล้วน ข้อยสิบอกเจ้าให้รู้ทราบเอาไว้ส่ำนี้ซั้นแหล้ว บ้านเมืองของข้อยมีอยู่สองแผนกน้ำ ทางทิศตะวันตกนั้นเพิ่นถือไว้เป็นแม่ชี ทางขวานั้นเพิ่นถือไว้เป็นบุคคลธรรมดา แต่ว่าฟากฝั่งนั้นเพิ่นเป็นเมืองนาคให้รู้ไว้นั่นเท่ากัน คันอยากมีเงินมีทอง อยากถูกโชคมีโลภอยากมีเงินมีทอง อยากถูกโชคมีโลภมีเงินทองมากมายมหาศาล โชคลาภนั้นสิต่างต้องเจ้า คันเจ้านั้นบ่โลภหลายเด้อ ข้อยสิบอกเด้อ ให้รู้ไว้กันหมดซุผู้ซุคนสิได้เข้าใจ คันเจ้าเข้าใจแล้วเจ้าก็สิรู้ได้ ข้อยบ่อยากสิเว้าดอก เว้าหลายก็บ่ได้ อีพ่อเพิ่นย่างเมือแล้ว เพิ่นฝากให้ไว้ส่ำนี้ ธูปเจ้าสิหมดแล้ว ให้ฟ้าวคืนกลับหวนสติ คันบ่คืนไปแล้วเอาไปนำเด้อสิบอกให้
ไปครับ
เนี่ยเมื่อก่อนมันเป็นทางเกวียน มันบ่แม่นห้วย
แม่นแม่นอยู่ดอกแม่ครูแต่กี้มันเป็นนั่น
มันเป็นทางแม่นแม่นมันเป็นทางเขาก็เลยเอาทางนี่มาเป็นห้วย
มันเป็นห้องน้อยๆ ทาง
คือว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่า เอาเป็นหยังคือจังเอามันเป็นห้วย เพิ่นว่ามันเป็นเส้นทางอยู่แล้ว มันเป็นดินทรายอยู่แล้วก็ขุดเอาลูกขุดเลยจังซี้นะ
แต่ตอนยังน้อยๆอยู่นั่น พ่อพามาให้ดำหน้าดำหน้าแต่กี้มันหนองมันเป็นหนองบ่ใหญ่
มันมันมันต้องบ่ต้อง มันเป็นร่องให้อยู่แล้วเพิ่นว่าน่ะ
มันเป็นร่องน้อยๆ
ก็เลยขุดเป็นห้วย ห้วยนี่มันเพิ่งเกิด แต่กี้มันเป็นทางเกวียน
แต่กี้เพิ่นพากันมาดำเพิ่นว่าอั่นอยู่บ้านเขาจะเอิ้นนาแซงจังซี่
อืมอืมอืม
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
นะครับ
วันนี้แม่ครูพาลูกจ๋านะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ลูกมาดูวัดเก่านะคะ ที่นี่เป็นวัดเก่านะคะเนี่ย
เกาะกลางน้ำ
เป็นเกาะกลางน้ำแต่ว่าเป็นวัดโบราณนะคะ คุณพ่อจ๋าแม่จ๋าเล่าให้ฟังว่าเป็นวัดโบราณ วัดนี้ก็อยู่ห่างไม่ไกลจาก จากเจ้าย่าช่อฟ้าเท่าไหร่นะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะเอ่อคุณพ่อจ๋าแม่จ๋าเล่าเรื่องประวัติพุทธประวัติให้ฟังว่าที่นี่เป็นเป็นฉิมเก่านะคะ เป็นฉิมเก่าเนาะก็แม่ครูก็อยากมาสัมผัสนะคะอยากมาดูนะคะว่า แผ่นดินเดิมเนี่ย เวลาเราเข้ามานั่งแล้วเรามีความรู้สึกยังไงบ้าง คือเราอยากมาสัมผัสในความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าถ้าเราได้เข้ามาแล้วเราจะรู้สึกยังไง มันจะเป็นอะไร เราจะเราจะ
ทองเข้าไป
เราจะต้อง อะไรยังไงอะไรประมาณเนี้ยก็ดูกันไปค่ะ เดี๋ยวให้พ่อครูเป็นคนถ่ายเนาะ
นี่นะครับ
โอ้ยบ่
นี่นะครับ ตอนนี้แม่ครูก็มาขอโชค
อ่ะค่ะ อันนี้
ไอ้นั่ง
นะ
ที่
สัญญาเด้ออยู่นี่มีจะคนสัญญายายตีบ
เกาะกลางน้ำหรือว่า
หนึ่งเจ็ด
สิมเก่านะครับ ซึ่งแม่ครูกับ
ยายตีบสัญญาแล้ววะ
พ่อพ่อแม่แม่บ้านแสงน้อยได้สัญญาว่า
เออว่าบ่ต้องเอาเลขไปใส่สิซื้อเอาอย่างเดียว
ถ้าได้โชคแล้วจะมาสร้างองค์นาคราช
เออ
ให้กับท่านที่นี่นะครับ และก็สิมเก่า
ซื้อซื้อซื้อบ่แม่นบ่ได้เอามาอยู่นี่
รวมทั้งศิวลึงของพระแม่ศรีอุมาทุรคากาลี
ว่าอันไปซื้อ
รัศมีสุรวดีนะครับ และองค์พ่อศิวะเจ้านะครับนี่นะครับ
มาน้อย พวกวี ไอพี
นี่นะครับ
ซื้อให้พ่อแหวง
ลาว
อาจจะเป็นรัฐบาลไทย
มา
งวด
โทรศัพท์มาบ่มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี้ก็ได้นะครับ
เขาเห็นหนีดอกค่ะ
หนึ่งเจ็ดสามนะครับ
ทั้งอยู่ดอกของเดือนนี้เขาเดี๋ยวหกโมงครึ่ง
สำหรับ
อันนี้ก็สิออกไปดูนี่
ธูปมงคลหรือว่า แม่ครูก็บอกว่าติดรัฐบาลไทย
เออเออนี่ไปทยอยกันไปบ้าน
ไว้ด้วยนะครับหนึ่งเจ็ดสามนะครับ
เรื่องหมอแบตข่อยมา
นี่นะครับ
มาวันนี้ใช่ไหมหนึ่งเจ็ดสามเนี่ยเหรอ
บานหมอแบตข่อยอยู่ไส
หนึ่งเจ็ดสามนะครับ
หมอแบตข่อยมา
สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์
ไปไปก่อน เดี๋ยวคนสิทาเก็บของ
กดกระดิ่งกดติดตามให้กับ ช่องแม่ครูแอ๊วพารวยด้วยนะครับนี่นะครับ
เหมย เอาเอานี่ไปให้เพิ่นก่อนนะ เหมย